สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศเทศกาลงานแข่งเรือยาวประจำปีเนาะค่ะ ของชุมชน อันนี้จะเป็นมื้อที่สองแล้ว ก็จะเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเข้ามาร่วมแข่งขันได้ค่ะ ก็คือเป็นการแข่งที่เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น คนที่หาล่ารางวัลโดยเฉพาะนะคะ ที่แถวแม่น้ำโขง แถวโพนพิสัย แถวที่แข่งแถวลุ่มแม่น้ำโขง แถวหนองคาย เข้ามาแข่งได้ค่ะ ที่เป็นมืออาชีพ คนที่ล่ารางวัลโดยเฉพาะอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆ เริ่มมาซ้อมกันแล้ว มื้อนี้ก็จะดุเดือดกว่ามื้อวานนี่ค่ะ เพราะว่ามื้อวานจะเป็นรอบคัดเลือก จะเป็นทีมชุมชนเนาะค่ะ ของแต่ละหมู่บ้าน ก็คือบ่ได้เป็นมืออาชีพนะจะว่างจากงานก็คือมาซ้อมมาแข่งกันเพื่อความสนุกสนานเป็นประเพณีสืบต่อกันมาเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าจัดแข่งขันมาเป็นเวลา 17 ปีแล้วค่ะ ที่เพิ่นนั่นแข่งเรือยาวกันมาเนี่ยค่ะ ก็คือคนในชุมชนนะคะ ในหมู่บ้านก็ส่วนมากก็มีอาชีพเฮ็ดเกษตรกรรมกรีดยางซี้ค่ะ ว่างก็ค่อยได้มาซ้อมเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นคนที่แบบว่ามืออาชีพ มือโปร เป็นแข่งล่ารางวัลโดยเฉพาะเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ เนาะค่ะ จะมาลงซ้อมกัน มื้อนี้เหมือนเรือจะหลายกว่ามื้อวานอีกค่ะ เราก็มาเบิ่งบรรยากาศกัน อันนี้แสงนี่บ่ได้ปรับเด้อค่ะ มันปรับอัตโนมัติ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแหม ก็บ่ฮ้อน มื้อวานนี่ฝนก็ตกอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ตกแฮงกว่ามื้อวานอีก แต่ว่าก็ดีคือกันค่ะ เย็นสบาย บ่ฮ้อนค่ะ มื้อนี้ก็พาหลานมาเที่ยวนำค่ะ หอบผ้าห่มที่นอนมานอนถ้าเบิ่งพ่อมันแข่งค่ะมื้อนี้ ท้องฟ้าก็สิเป็นอึมครึมค่ะ บ่ฮ้อน แมงปอก็บินไปบินมา บ่ทราบว่าเห็นหยดน้ำบ่ค่ะ อันนี้ต้องถ่ายในเต็นท์ค่ะ คันจะออกไปถ่ายข้างนอกก็ต้องเอาหมวกมาปิดข้างบนโทรศัพท์ไว้ค่ะ บ่ให้น้ำเข้าในโทรศัพท์เราเนาะ อันนี้ก็เรือที่มาแข่ง เรือจากภายนอกนะคะ มาแข่งก็สิเอาลงมาซ้อมให้มันคุ้นชินกับน่านน้ำ ร่องน้ำที่จะใช้แข่งขันเนาะค่ะ ก็สิจับสลากกันค่ะ ว่าผู้ใดจะเจอกับไผ แล้วก็ได้ล่องน้ำข้างนอกข้างใน กฎกติกาก็จะคล้ายๆกับมื้อวานนี่ค่ะ ก็คือแข่งรอบละสองลำ แพ้คัดออก แล้วก็ทีมที่ชนะก็จะไปเจอกับทีมที่ชนะ แข่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จนเหลือสองทีมสุดท้ายนะคะ ค่ะ เอามาแข่งว่าผู้ใดจะได้ที่หนึ่งค่ะ กฎกติกาก็จะประมาณนี้ค่ะ คนที่มาเชียร์ก็เชียร์ม่วนค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งกันเนาะค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ